เอาละครับทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กับ แมตช์ 1v1 Solo Mid Dota 2 ระหว่าง คุณโอริโอหรือคุณแบงค์กับคุณมาซิโนหรือคุณไอซ์นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงเลือกตัวกันนะครับ มาซิโนมาด้วยตัวรูบิกนะครับ น่าจะ random มาเรามาดูครับว่าโอริโอหรือคุณแบงค์เราจะเลือกตัวอะไรมาต่อกรกับรูบิกครับ เขาน่าจะ random มานะครับ จะมาดูกันว่าคุณแบงค์เขาจะเลือกอะไรมาต่อกรกับคุณไอซ์ในร่างของรูบิก ปิงปอง เลือกมาเป็นจากเกอร์นอตนะครับ
Prepare for battle.
จากเกอร์นอตปะทะรูบิก มาแล้วครับกับจากเกอร์นอต มากับไอเทมแทงโก้หรือกินไม้นั่นเองครับ แล้วก็ Slipper of Agility แล้วก็ ขวดเลือด แล้วก็ขวดมานาอีกหนึ่งขวดนะครับ ส่วนทาง รูบิก ก็มาด้วย bottle ครับ เพราะว่า random มาทำให้มีเงินซื้อ bottle เลย แล้วก็ Iron Branch 2อันนะครับ
30 seconds to battle.
เราจะมา ดู สเต็ปการเล่นของทั้งสองคนกัน
The battle begins.
มาดู step การ กัก creep ของ Juggernaut กันนะครับ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก นี่ครับ โอ้โห กัก creep ระดับเทพ แต่ละคนสรุปมาเจอกันตรงกลางนะครับ เอาละครับ ทางด้านรูบิกนี่ก็จะมีความได้เปรียบเล็กน้อยตรงที่ว่าเป็น rank ฮีโร่นะครับ ส่วน Juggernaut นี่ก็จะมีกันเวท มี Blade Flurry ซึ่งกัน สามารถกันเวทมนต์ได้ มาตั้งดูกันนะครับว่า อยู่ที่จังหวะ ตอนนี้ Juggernaut ยังไม่ได้ creep เลยสักตัวครับ ส่วนรูบิกนั้นเก็บไปได้2ตัวแล้ว Juggernaut ได้อัพ skill Blade Dance มาครับ ก็เป็นธรรมดา ส่วนรูบิกก็มี Fade Bolt skill Charging และลด damage ได้ด้วย ทางด้าน Juggernaut นี่ก็เข้ามา last creep ลำบากแล้วครับ เจอ rank ฮีโร่กดดันอย่างนี้ ส่วนทางรูบิกนี่ก็ฟาร์มสบายใจ last creep ไปได้ถึง6ตัว เอาละครับ มีการช็อต Fade Bolt คูไปก่อน เล่นเอา Juggernaut จุกกันเลยทีเดียว เห็นไหมครับนี่ครับ ลด damage ถึง 20โหมด 1v1 นี่จะนับ แค่2 kill นะครับ ใครได้2 kill ก่อนจะชนะเลย หรือใครได้ tower แรกก่อนก็จะชนะไปนะครับ ทางด้าน Juggernaut เนื่องจาก creep เข้ามาใกล้ป้อมทำให้มีโอกาสได้ last creep บ้างเล็กน้อย แต่รูบิกก็ยังตามมา Fade Bolt ใส่ มี rune haste อยู่ด้านล่างนะครับ ทางด้านของรูบิกได้ออกมาเป็น Boot of Speed นะครับ แล้วมีการ port กันเกิดขึ้น ด้าน Juggernaut เอาละครับ แล้วก็ได้ unport กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในของรูบิก ลัด creep ไป 11 ตัว ส่วนจักรนอตลัดไปแค่ 3 ตัว บิกก็ได้ Phase Boots Phase Boots ช็อต ปล่อยเลือดไปเรื่อยๆนะครับ เอาแล้วเมื่อกี้จักรนอตใช้ขวดเลือดแล้วดันไปตี creep ทำให้ เอฟเฟกต์ของขวดเลือดนั้นหายไปนะครับ แย่เลย โดน creep ตีอ่ะ ด้านรูบิกได้ rune Haste มานะครับ ก็จะดูว่าจะสามารถใช้คิวได้หรือไม่ ตอนนี้จักรนอตยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลย รูบิกก็เอาละครับ ตอนนี้ Telekinesis ขึ้นไว้ ไม่มีอะไรต่อนะครับ น่าจะแค่การขู่ นะครับ ตอนนี้รูบิกเปิด rune Haste มา แล้วมาเก็บ bounty rune ทางด้านบน จักรนอตเดินมาครับ เอาละครับ เจอกัน เอาวิ่งสวนกัน เอายังไง รูบิกวิ่งมาทักทายเฉยๆนะครับ เอาละครับ Phase Bolt และ Telekinesis ไปครั้งนี้ ไม่ทำอะไรครับรูบิก น่าจะรอ ขโมย ulti มาใช้นะครับ เขาน่าจะคิดอย่างนั้นอยู่ จักรนอตมีเงินถึง 700 นะครับ แต่ไม่ยอม ซื้อไอเทมอะไรเลย ทางด้านรูบิกน่าจะเก็บซื้อ Arcane Boots เอาละครับ ตอนนี้รูบิกก็ได้ Invisibility Rune มาแล้วนะครับ ดูว่าจะเอาไปใช้คิวได้หรือไม่ ทางด้านจักรนอตก็ยืนกอด tower อยู่เลยครับ ไม่ออกไปลัด creep เลย <laughs> มีชลา creep ได้แค่ 5 ตัว รูบิกเก็บไปถึง 20 ตัวแล้ว และ deny เรื่อยๆอย่างนี้ เอาละครับ Omni Slash คิวไหม คิวแล้วครับ First Blood
Last of my kind, but first in this.
รูบิกคิดว่า จะก๊อป ulti แต่ดัน อยู่ไม่ทน ทน ulti ไม่ไหว เสียชีวิตไปก่อน นะครับ ถือว่า เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของรูบิกกันเลยทีเดียว ตอนนี้ชิคเก้นนอตมี Boot of Speed แล้วนะครับ และได้ Phase Boots มาเรียบร้อย Phase Boots Phase Boots ทางด้านรูบิกก็ยังไม่ออกเป็น Arcane และได้มาแล้วครับ Omni Slash ของ Juggernaut ที่เขารอคอยมานาน เอาละครับ Telekinesis ขึ้นไปโยนลงไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอาละตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่1-0นะครับ ถ้ารูบิกทำพลาดอีกคราวนี้เกมจะจบลงทันที เราจะมาดูกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้มีการมาลา creep หลอกล่อ Omni Slash ไม่ได้นะครับ เนื่องจากมี creep อยู่เยอะ อาจจะกระโดดไปที่ creep แทน ตอนนี้ ulti ของ Juggernaut ก็ยัง cooldown อยู่ เอาละครับ รูบิกพยายามจะเข้ามาหาที่โล่งๆ ulti หรือไม่ ตอนนี้ Juggernaut มีเลือดอยู่ประมาณ 500 ถ้าโดน Omni Slash ทั้ง 3 ทีก็น่าจะอยู่ที่ 600 เป็นขั้นต่ำ เอาละครับ ยิ่งมี Phase Boots อย่างนี้ทำให้ยิ่งเลือดยิ่งน้อยไปอีก และใช้ Healing Ward มานะครับ เอาครับ รูบิกไม่มี creep แล้วก็จะทำยังไง ได้เข้ามา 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 ไม่ไล่นะครับ ใจไม่ถึงพอ อันตรายเกินไป
Tower is under attack.
เขาอาจจะมา ตั้งเป้าไว้ที่การดันป้อมเพื่อ ให้เกมจบเหมือนกันแทนการคิวนะครับ นี่รูบิกก็เก็บ rune Bounty อีกแล้ว เป็นการ refill ขวดไปในตัว Juggernaut ได้โอกาสฟาร์ม creep แล้วครับ แต่เพิ่งจะได้แค่ 7 ตัว โอ้โอ Juggernaut จะได้ double damage แล้วครับ Juggernaut ได้ double damage แล้ว
Double damage.
รูบิกมันไปเปิดก่อน โอ้โอ้โอ้
May I cut in?
Radiant victory.
เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของรูบิกครับ GG GG เอาละครับ เราจะมาดูจังหวะสุดท้ายเมื่อกี้ครับ Juggernaut เดินไปเก็บ rune ทางด้านรูบิก
Double damage.
มองเห็นกระโดดสับฟึบ Juggernaut เลือดเหลือ 7 ครับ ไม่ตายครับ
May I cut in?
และใช้ความไวกระโดดสับสวนคืน
Fire is honor.
Double damage. Omni Slash. I'm the Juggernaut, Lich.
Radiant is victory.